สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสี่ห้าหกป่าเมวเลยนะครับผมในเราก็อยู่กับค่ายแอมเบ็ดหนึ่งหกแปดพีเนาะครับเนาะเอามาพี่น้องเอ้ยก็มาอยู่กับยูทใหม่นะครับผมนะกับหน้าเกมใหม่ๆที่ไม่เคยเล่นเลยนะครับอาทุน เก้าพัน นะครับเดี๋ยวเรางัดทั้งงัดไปที่ bet หนึ่งร้อยเลยแล้วกันนะครับผมนะ ก็ซื้อโบนัสที่ ห้าพัน ลุยครับผมอืมเอาก็มานำเกมอันไม่ยิงคนเปิดอีกแล้วนะครับผมนะก็อยู่กับยูทใหม่ค่ายใหม่เนาะครับเนาะ <laughs> อ่ะได้พ่อหนาไม่ยิงคนป่าอีกแล้วนะครับผมไม่นำมันหลดนะครับผม บ่แมวหน่อยกันไม่ยิงคนป่าวนกันไปวนกันมายุ่งสี่แล้วนะครับผมอืม สวยงามเอาแล้วไงจังหวะนี้วายแตกวายแตกเอาแล้วไงวายแตกก็สวยงามวายแตกสามแบบนี้มีเฮแท้แน่นอนว่าเอ๋ครับผมมีต่อมีแตนไม่เอ่ยจังหวะนี้ เรียบร้อยเลยนะครับรางวัลใหญ่แตกนะครับเอา บางนี่ก็รางวัลก้อนตัวนะครับเปิดสวยงามปันเตียงเนาะครับพี่น้องเนาะอืม เอาอันดับแรกขอทุนคืนก่อนละกันนะครับผมนะ ขอแตกแบบงามๆแบบว่างหันนี่ก็สวยงามมาขบูตอนเนี้ยขบูตอนเนี้ย อืมเอายังหน่อยก็ได้คูณสิบมาแล้วนะครับผมนะคอมโบมาอยู่ครับผม แตกบ่แตกมันอยู่ที่คอมโบนะครับสวยเอาแล้วไงคอมโบต่อเนื่องมาไม่เอ่ย เอ๋ครับผมคอมโบต่อเนื่องไม่เอ่ย เรียบร้อยอีกแล้วนะครับผมรางวัลใหญ่มานะครับผมเอาบางนี่ก็รางวัลก้อนใหญ่ไปหนึ่งทีนะครับ สามพันเน้นๆเลยนะครับเอาที่เหลือกำไรเน้นๆพี่น้อง นั่นกดไหลย้อนกดไหลย้อนนะครับเอาคอมโบตอนนี้พี่น้องเอ้ยเปะเข้าไปนะครับ <laughs> ห้องผู้ปาแตกไหลวัดเตะจิกกระเปิบสวยเอาแล้วไงจังหวะนี้ได้ใช้ไปเลยสวยงามไหมวายแตกแบบนี้มีต่อเนื่องแท้แน่นอนก็เปะ <laughs> เรียบร้อยอีกแล้วนะครับผมรางวัลใหญ่มานะครับผมเอาบางนี่ก็ซูเปอร์ไปหนึ่งทีนะครับหนึ่งหมื่นวันเจี๊ยบเลยนะครับพี่น้องอืมเอาคูณยี่สิบสี่รออยู่แล้วนะครับผมนะ ไปเข้าไปนะครับผมอีก ห้าพัน สกิดเป็นแตกนะครับไปเข้าไปนะครับผมอีกเจ็ดร้อยแปดสิบนะครับเรียบร้อยอีกแล้วนะครับรางวัลใหญ่มานะครับผมเอา บางนี่ก็ซูเปอร์ไปหนึ่งทีนะครับ หกพันห้าร้อย เน้นๆเห็นมันได้จังสี่เมียนะครับผมนะ อืมเสียเกือบเสียเกือบ เอ้ยฟรีเกมในฟรีเกมว่ายังไงเข้าไม่เอ่ยเรียบร้อยครับผมเพิ่มอีกสิบ spin นะครับผมนะเฮ้ยคูณยี่สิบแปด spin ยังเหลืออีกหลายด้วยนี่ เอาเอาเอาหาเรื่องนี่นี่หาเรื่องนี่เดี๋ยวไอ้จิกกระเปิมสวยมีต่อเนื่องไหมเอ่ย แตกครับผมเหียงก็แตกนะครับจังหวะนี่ รางวัลก้อนตัวนะครับก็ คูณหลายปะนี่นะครับตอนนี้ก็คูณสามสิบรออยู่แล้วนะครับผมนะก็สกิดเป็นแตกนะครับผมสกิดหรือสกิดน้อยก็แตกนะครับผมอืม ขอให้ตรวจนะครับผมนะ ตรวจตรวจไปเรื่อยๆเดี๋ยวแตกนะว่าไอ้พี่กระเปิมหน้าเขียวแตกมีไหมเอ่ยเรียบร้อยอีกแล้วนะครับผมรางวัลใหญ่นะครับผมเอา บางนี่ก็ซูเปอร์ไปหนึ่งเทนะครับ เก้าพันหก หวานเจี๊ยบเลยนะครับพี่น้องอืมตอนนี้ฟาดไปสามร้อยเจ็ดสิบเท่าแล้วนะครับผมนะเป็นจังไหนวะ ไอ้พี่กระเปิมขอให้สกีดพี่น้องแกเข้าไปนะครับผมคูณไหลปะเหนียวคูณไหลคูณไหลเรียบร้อยอีกแล้วนะครับผมรางวัลใหญ่รัวๆนะครับอ่ะเมกะ สี่พันสี่ร้อย ไปหนึ่งเทนะครับสวยๆงามๆอืม อ่ะตอนนี้ก็ฟาดไปสี่ร้อยยี่สิบกว่าเท่าแล้วนะครับผมนะ ไอ้พี่กระเปิบขอให้สกีดขอให้สกีด อืมอ่ะคูณสี่สิบนะครับผมสปินยังเหลืออีกเยอะนะครับขอช็อตใหญ่ๆจักช็อตเนี่ยนะเข้าหน้าแดงให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนี่ยนะคูณสี่สิบนี่ไหม แตกเป็นล้านเลยไอ้พี่กระเปิบแตกกันเป็นล้าน ไอ้พี่ เรียบร้อยอีกแล้วนะครับผมรางวัลใหญ่มานะครับเอาบางนี้ก็รางวัลก้อนโตนะครับ สามพันสอง สกิดเป็นแตก บอกได้เลยนะครับผมตอนนี้คูณสี่สิบสี่รอเต็มเครื่องนะครับผมนะสปินสุดท้ายกับคูณยี่สี่สิบสี่ว่ายังไงมีดซีรีเหมือนเดิมนะ อ่ะครับผมก็จบไปที่สี่ร้อยเจ็ดสิบเท่าเน้นๆเลยนะครับก็หวานเจี๊ยบเลยแหละครับพี่น้องเอ้ยอืม อ่ะโอเคนะครับผมนะก็บ่ไปต่อแล้วนะครับผมนะกับเกมอันแม่ยิงคนเปิดนะครับผมนะอ่ะทุน เก้าพัน นะครับผมแล้วก็ฟาดมา ห้าหมื่นเอ็ด เน้นๆเลยนะครับซื้อโบนัสรอบเดียวจบเลยแล้วกันเนาะไปแตกแล้วเขาก็แยกย้ายกันเหมือนเดิมเสลียวนะครับพี่น้องเนาะไปต่อที่ช่อง วี สอง เลยแล้วกันนะครับก็ป้ายป้ายป้าย